สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถน่าใช้แบบอเนกประสงค์อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ TOYOTA VIGO SMARTCAB นะครับ รถปี สองพันเก้า นะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้ผ่อนได้นะครับ อยู่ประมาณ หกพัน นะครับ ตัวนี้ สองจุดห้า ดีเซล เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ข้างบนก็มีหลังคานะครับ ลองมาชมดูก่อนนะครับ เป็นหลังคาแบบครบแบบอเนกประสงค์แบบนี้เลยนะครับ ใส่ของวางของข้างบนได้ ข้างในก็นั่งได้ครับ นอนได้เลยครับ มีแอร์ด้วยครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจสมาชิกเอาไปใช้งานกันได้หรือไม่ สายเดินทางท่องเที่ยวค้าขายก็ประยุกต์ใช้คันนี้ได้นะครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็ได้ยางใหม่ไป BOOK SERVICE ศูนย์อยู่ครบนะครับ ไปทดลองขับดูรถได้เลยนะครับ แถวถนนกาลปพฤกษ์นะครับ สภาพสวยงามนะครับ เน้นเอาไปใช้งานก่อราคานี้ ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับ ถูกหรือแพงสำหรับผมนำเสนอครับ ความถูกและความแพงนี่มันขึ้นอยู่กับความชอบ ความรู้แล้วก็สภาพรถนั่นแหละครับ ลองชมดูนะครับว่าจะตัดสินใจแบบไหนว่าถูกหรือแพง แต่ที่แน่นอนคันนี้ถือว่าน่าใช้ครับ ถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ เดินทางท่องเที่ยวใช้ทำงานอยู่บ้าน อำนวยความสะดวกคนในครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าทรงดีรถสวยนะครับ ข้างหลังก็น่านั่งน่านอนนะครับ มีแอร์มาพร้อม ลองชมดูได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวนี้หรือหาแนวนี้อยู่ ก็ฝากไปพิจารณานะครับ ให้ผ่อนได้นะครับ ใครเครดิตดี ไปทดลองขับเจรจาต่อรองพูดคุยดูนะครับ และที่สำคัญถ้าท่านมีเงินดาวน์นะครับ ก็วางเข้าไปหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ผ่อนเบาๆครับ เน้นเอาไปใช้งาน เอาไปต่อยอดค้าขายต่อวันก็ถือว่ากำไรแล้วครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ถ้าสวยถูกใจเน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ นี่ครับ สวยครับ น่านอนครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็เป็นแคปนะครับ นั่งได้หลายคน เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย อำนวยความสะดวกได้ครบครันนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับผมก็นำเสนอนะครับ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ สภาพพร้อมใช้ด้วยความอเนกประสงค์ของคันนี้ ใครชอบแนวนี้หาอยู่ก็พิจารณาไว้ได้เลยครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ